Wow.
โอเคฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู patch ใหม่กันนะ ซึ่งเป็น patch ที่ชื่อว่า patch The Shift นั่นเองนะ ซึ่งที่เรามี meetup กันเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมอ่ะแล้วตอนนี้ patch ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเกมเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ระบบใหม่ระบบ Artifact ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันนะฮะ อ่ะสำหรับอย่างแรกที่อัปเดตเข้ามานะ ก็คืออยู่ในหลุมมิติอันนี้นะ ก็คือ dungeon ตัวนี้เป็น dungeon รายเดือนนะ นี่เป็น dungeon นักล่าห้วงมิตินั่นเองเป็น คือเป็น dungeon รายเดือนที่สามารถลงได้ผ่านได้เดือนละครั้งเท่านั้น ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็คือ ของรางวัลคือ rune ระดับ legend นะ เป็น rune ตำนานระดับ legend เลยนะ ให้ก็คือจะสุ่มออกมาจากกล่องให้เราเลือกนะแต่ว่าอันเนี้ยผม เห็นเขาบอกว่า ทุกคนเนี่ยจะได้ ของในกล่องเนี่ยเหมือนกันทั้ง rune ทั้งห้าเม็ดน่ะจะเหมือนกันทุกคนนะ แล้วเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเม็ดไหนนั่นเองนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับของที่ drop ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผม ยังไม่ลงเลยนะ เออก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องเล่นอะไรยังไงบ้างนะ แต่ก็พอศึกษามาบ้างนะ ก็เป็น dungeon ที่สามารถลงได้ทุกเดือน ซึ่ง ในรอบนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ด่านคาซานใช่ไหมซึ่งด่านคาซานเนี่ยมีเงื่อนไขว่า จะต้องใช้ monster ระดับสี่ดาวแท้หรือต่ำกว่าเท่านั้น ก็คือ dungeon รายเดือนเนี่ยมันจะสลับไปเรื่อยๆนะ อย่างตอนเนี้ยเรามีหลุมมิติอยู่ สามที่ใช่ไหมมีคาซาน มีเอโรเนีย มีลูเม ก็คือ ถ้าเกิดว่า dungeon รายเดือนเนี่ยมันไปอยู่ในหลุมมิติไหนเนี่ย เราจะต้องทำตามเงื่อนไขของหลุมมิตินั้นๆด้วยนะ ก็คือคาซานใช้ monster เฉพาะสี่ดาวลงมา เอโรเนียใช้ monster ที่เป็นธาตุเดียวกันเท่านั้น ส่วนลูเมเนี่ยก็ ใช้ monster ที่รวมกันไม่เกิน สิบห้า ดาวนะ ก็คือจะต้องทำตามเงื่อนไขของ ด่านนั้นๆด้วยนะฮะ ก็จะเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ ทีนี้เนี่ย เราก็จะต้องเล่นมือเท่านั้นนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ dungeon รายเดือน ซึ่งผมยังไม่ได้ลงนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้ค่อยหาแนวทางมาแชร์กันอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะทีนี้สิ่งต่อไปที่อัปเดตเข้ามาก็คือ dungeon ใหม่ที่อยู่ใน dungeon ไครอสนะฮะ ซึ่งของเดิมเนี่ย ของเดิมมีป้อมยักษ์หรือว่าดันโกเลม มีดันมังกร แล้วก็เนโครโพลิส ซึ่ง สาม ดันนี้เนี่ยมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะ เป็นชั้น บี สิบเอ็ด กับชั้น บี สิบสอง ซึ่งชั้น บี สิบสอง เนี่ย มันการันตี drop rune หก ดาว สีฟ้าเป็นระดับต่ำสุดที่ drop จาก บี สิบสอง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถพัฒนา ไอ ดี ของเราเพื่อไปฟาร์มชั้น บี สิบสอง ได้เนี่ย แน่นอนถึงมันจะฟาร์มนานขึ้น แต่ว่าก็คุ้มกับการ drop แน่นอนนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปลุ้นกับพวก rune ห้าดาวแล้วนะ เราลุ้นแค่หกดาวสีฟ้าสีม่วงสีส้มเท่านั้นพอนะฮะ อ่ะนี่เราจะเห็นว่าโกเลมมังกร Necro มีถึง บี สิบสอง แล้วนะฮะ อ่ะทีนี้สำหรับ ไครอสเนี่ยจะมี dungeon เข้ามาใหม่ สอง dungeon ด้วยกันนะสำหรับ dungeon แรกก็คือ Steel Fortress หรือว่าป้อมปราการเหล็กนั่นเอง ซึ่ง สำหรับป้อมปราการเหล็กกับโถงพิพากษาที่เข้ามาใหม่เนี่ย จะ drop ของใหม่นะฮะก็คือ Artifact นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ย เบื้องต้นนะสำหรับดัน Steel Fortress หรือว่าดันหุ่นยนต์เนี่ย เดี๋ยวผมกด Re-Energy ก่อนนะพอดีจะให้ดูทีมอ่ะ เบื้องต้นเนี่ยสำหรับดันหุ่นหรือว่า Steel Fortress เนี่ยผมใช้เป็นทีมนี้นะมี Vampire Lord มี อินุไฟ มีคาวเกิลแสง มี Fairy Queen แล้วก็ Vampire ไฟนั่นเองนะซึ่ง ทีมนี้เนี่ย โอกาสผ่านของผมประมาณให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเพราะว่า หลักๆเนี่ยสำหรับดันนี้ก็คือการบล็อก buff นั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวผมจะทำไกด์ออกมาให้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่าทีนี้มาดูโถงพิพากษาสำหรับโถงพิพากษาเนี่ยผมยัง ผมยังลองอยู่หลายๆทีมนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยใช้เป็นทีมนี้นะเป็น Vampire Lord มีแส้แสงมีพัดลมมีนูไฟแล้วก็อิมแชมเปี้ยนธาตุน้ำนั่นเองนะโดย โดยดันนี้เนี่ยผมมองว่ามันมันยากกว่า <laughs> มันยากกว่าไอ้ดันเมื่อกี้นะฮะก็เดี๋ยวผมทำไกด์ออกมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งอันนี้เนี่ยยังเป็นทีมทดลองอยู่นะเบื้องต้นก็เป็นทีมนี้ก่อนนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น dungeon ไครอสสอง dungeon ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะ drop artifact นะฮะ อ่ะทีนี้มาดูระบบ artifact กันสำหรับระบบ artifact เนี่ย ก็จะอยู่ที่นี่นะอยู่ที่ช่อง rune เหมือนกันก็จะมี artifact ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยสำหรับด้านซ้ายเนี่ยเป็น artifact คือ artifact เนี่ยต้องบอกก่อนว่า artifact เนี่ยมีสองประเภทนะสำหรับ ประเภทแรกเนี่ยคือ artifact ตามธาตุก็คือจะเป็นช่องด้านซ้ายนะฮะ ส่วนช่องด้านขวาเนี่ยจะเป็น artifact ตามประเภทนั่นเองนะอ่าดู phoenix น้ำผมก็ได้ phoenix น้ำผม มีสองเม็ดละ อ่ะถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เม็ดทางซ้ายเนี่ยจะจะเขียนว่าน้ำนะฮะก็คือเป็น artifact ของธาตุน้ำ แล้วก็เม็ดด้านขวาเนี่ยจะเขียนว่าโจมตีอ่าก็คือ เป็น artifact ประเภทนั่นเองนะอ่าสำหรับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูเนี่ย อ่ะ Artifact เนี่ยจะมี ตามธาตุเนี่ยก็จะมีไฟน้ำลมแสงมืดนั่นเองนะมีห้าธาตุแล้วก็ Artifact ประเภทเนี่ยก็จะมีสี่แบบนะมีโจมตีมีตั้งรับก็คือว่าสายป้องกันนั่นแหละฮะเป็นอันเดียวกันนะแล้วก็สาย เอช พี แล้วก็สายสนับสนุนหรือว่า Support นั่นเอง ซึ่ง วิธีการใส่วิธีการดูเนี่ยว่าตัวไหนจะใส่ Artifact ประเภทไหนเนี่ย อ่ะอย่างแรกด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายดูไม่ยากนะก็คือตามธาตุเลยน้ำไฟลมแสงมืดใส่ตามธาตุเลย ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็น Artifact ประเภทใช่ไหมเราจะต้องมาดูตรงนี้ฮะนี่ฮะ จะเห็นว่าฟินิกซ์น้ำเนี่ยเป็นสายโจมตี เมื่อเราใส่ Artifact เราก็จะต้องใส่ Artifact ประเภทโจมตีให้กับตัวนั้นนั่นเองนะฮะ เหมือนกันนะตัวอื่นอย่างอ่ะเช่นจินตลาน้ำ เป็นธาตุน้ำสนับสนุนเพราะฉะนั้นด้านซ้ายเนี่ยเราก็ต้องใส่ Artifact ของธาตุน้ำและด้านขวาก็ต้องใส่ประเภทสนับสนุนนั่นเองนะฮะอ่า ซึ่ง Artifact เนี่ย อ่า Artifact สำหรับออฟหลักของ Artifact เนี่ยจะมี จะมีแค่สามอย่างนะฮะมี Attack แบบ flat เอช พี แบบ flat แล้วก็ Defense แบบ flat เท่านั้นนะซึ่ง เมื่อเราบวกเต็มแล้วเนี่ยอยากจะเห็นว่ามี Defense มี เอช พี อ่าอันนี้เป็น เอช พี นะฮะ อ่าสำหรับ Artifact ที่อยู่กับ Phoenix น้ำของผมเป็น Attack นะซึ่งเมื่อบวกเต็มเนี่ยก็จะได้ Attack flat มาตรงๆเลยหนึ่งร้อยนะฮะส่วน Defense ได้หนึ่งร้อยเช่นกันนะส่วน เอช พี เนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ อ่ะทีนี้สำหรับ Artifact เนี่ยผมแนะนำว่า ถ้าเกิดเราฟาร์มอะไรได้มาแล้วเนี่ย ถึงมันจะเป็นออฟมั่วๆแต่ว่า option หลักเนี่ยตรงตามที่ตัวละครของเราต้องการเนี่ย ก็ยังไงก็แนะนำให้เอามาใส่ก่อนนะครับเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยเรายังแบบ ต้องบอกว่ายังไงดี คือออฟรองอ่ะเราใส่มั่วๆไปก่อนนะแต่ว่า ออฟหลักเนี่ยเอามาเสริม status ของตัวเราก่อนนะจะเห็นว่าฟินิกน้ำเนี่ยผมใส่ เนี่ยผมใส่ Attack สองเม็ดเลยนะ เนี่ยแล้วดู status เนี่ย ของเดิมผมอะหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนเนี้ยใส่ Artifact เป็น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือเพิ่มมาสองร้อยตรงๆเลยนะสำหรับสำหรับค่า Attack นะก็ทำให้อย่างน้อยเนี่ย เวลาฟาร์มหรือว่าเอาไปลงไอ้พวกตัว พี วี พี ต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราได้ status ที่มากขึ้นนะส่วนออฟรองเนี่ย มันมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนะก็เลยแนะนำให้หาออฟหลักมาใส่ก่อนแล้วค่อยไปหาออฟรองที่หลังนะ อ่ะทีนี้สำหรับ Artifact มีสองประเภทนะมี ก็เดี๋ยวเรามาดูออฟรองของ Artifact กันนะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมเปิด patch note ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ อ่ะสำหรับตัวออฟรองของ Artifact เนี่ยมันมีแบบเยอะมากเลยนะเนี่ยผมถึงบอกว่า ถึงแนะนำให้หาแค่ออฟหลักที่มันตรงตามสายตรงกับตามที่ตัวละครนั้นต้องการเนี่ยมาใส่ก่อนนะจะเห็นว่า เนี่ย ด้านบน ด้านบนนะ จะมีแค่ใน Artifact ที่เป็นแบบประเภทเท่านั้นก็คือจะมี skill ที่ หนึ่งถึงสี่ มีความเสียหายแบบ Critical เพิ่ม เพิ่ม สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ ค่า max สูงสุดก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือว่าจะมีปริมาณที่ฟื้นฟูก็คือการ heal แล้วก็ถือว่าจะเป็นแม่นยำนั่นเองนะ อันนี้คือจะมีแค่เฉพาะ Artifact ที่เป็นแบบประเภทเท่านั้น อ่าสำหรับ Artifact ตามธาตุ เนี่ยล็อกที่สองนะ จะมีเฉพาะใน Artifact ตามธาตุเท่านั้น จะมีความเสียหายที่ทำใส่ธาตุไฟน้ำลมแสงมืดก็จะสุ่มมานะฮะ หรือว่าความเสียหายที่จะจะได้รับจากธาตุเนี่ยก็จะลดลงนะฮะ อืมก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะทีนี้สำหรับด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะสามารถออกมาในทั้ง Artifact ที่เป็นแบบประเภท แล้วก็เป็นแบบธาตุเลยนะ ก็คือจะมีออกทั้งสองแบบนะ ก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Attack Defense Speed เพิ่มขึ้น หรือว่า หรือว่าพวกความเสียหายที่ทำได้จากการโจมตีกลับก็คือการเคาน์เตอร์นั่นเองนะ อ่ะทีนี้ มาดูพวกเอฟเฟกต์เพิ่มกัน พวกเอฟเฟกต์เพิ่ม Attack เอฟเฟกต์เพิ่ม Defense เอฟเฟกต์เพิ่ม Speed เอฟเฟกต์เพิ่ม Crit Rate เนี่ยสำหรับไอ้พวกนี้เนี่ย จะต้องไปเล่นกับพวกที่มันก็คือเราต้องจะต้องมี buff ก่อนนะ สมมุติว่า สมมุติว่าเรามี buff speed ขึ้นมาเนี่ย แล้วเราใส่ Artifact พวกนี้เนี่ย เราก็ได้เอฟเฟกต์เพิ่ม speed เพิ่มขึ้นนะฮะก็ก็คืออย่างน้อยเนี่ย เราจะต้องมี เราจะต้องมีแบบ buff นั้นๆก่อน ผลของ Artifact ถึงจะแสดงออกมานะ เช่นเดียวกับพวกความเสียหายจากจากระเบิดจะต้องต้องไปใส่พวกตัววางระเบิดนะ หรือดูดเลือด N เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ก็จะต้องใช้กับพวกตัวที่ใส่ rune ดูดเลือด หรือว่ามี skill ที่สามารถดูดเลือดได้ Artifact ตรงนี้ก็จะมีผลขึ้นมานะฮะ อ่าแล้วทีนี้ข้างล่างเนี่ยมีอะไรอีกฮะ มี อ่า ซึ่ง option ที่ผม แนะนำว่า มันค่อนข้างที่จะใส่ได้ทุกตัวโดยเฉพาะพวกตัวที่เอาไปลง อาร์ ที เอ เอาไปเล่น Guild War อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น ความเสียหาย critical ที่ได้รับลบ N เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย อันนี้นี่ค่อนข้างโกงนะฮะ อ่า ทีนี้ส่วน option อื่นๆก็ปกตินะ แล้วแต่เราหาได้เลยนะ โอเคสำหรับระบบ Artifact ก็มีประมาณนี้นะ ซึ่ง อย่างที่ผมแนะนำไปนะ ก็เอาออฟรองมาก่อน ไม่ใช่สิ เอาออฟหลักมาก่อน ใส่ให้ครบก่อน แล้วค่อยไปหาออฟรองที่หลังนะฮะ โอเคฮะ ก็ อันนี้สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นแพ็คอัปเดต อ่า อันนี้นะเป็นแพ็คอัปเดตที่แพ็คเข้ามาใหม่นะสำหรับ ใครที่เป็นสายเป้ก็ไปจัดกันมาได้นะฮะ โอเคฮะสำหรับอัปเดตใหญ่ก็มีประมาณนี้แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมทำไกด์พวก พวกการฟาร์มดันใหม่มาให้ แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีพวก โกเลมมังกรเนโคร บี สิบสอง นะ ซึ่งผมก็มีปรับตอนนี้ผมก็พยายามปรับทีมปรับ rune อยู่นะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วถ้าชอบผลงานก็ กดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง Holyz ของผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ